สวัสดีค่ะ วันนี้มีโปรเด็ดๆมาฝากกันนะคะสำหรับโปรจอง 100 ผ่อน 1,000 ฟังไม่ผิดค่ะ โปรจอง 100 ผ่อนเดือนละ 1,000 เท่านั้นค่ะ ส่วนจะมีรถรุ่นไหนบ้างมาชมกันเลยจ้า
เริ่มที่คันแรก Mitsubishi Mirage 1.2 GLX ปี 2018 จดทะเบียนปี 2019 ราคาอยู่ที่ 329,000 บาทเท่านั้นค่ะ คันนี้ Mitsubishi Attrage 1.2 GLX ปี 2018 ราคาอยู่ที่ 339,000 บาทเท่านั้น มาต่อกันที่สีขาวคันสวย คันนี้เป็น Mitsubishi Attrage 1.2 GLX ปี 2019 โฉมใหม่หน้ากระจังหน้าเป็นสีดำล้วนนะคะ ราคาอยู่ที่ 349,000 บาทเท่านั้นค่ะ และคันนี้นะคะเป็น Nissan Almera e-Sport ค่ะ เป็น Nissan ตอนนี้หลุดมาคันเดียวนะคะ ซึ่งปิดจองไปเรียบร้อยแล้ว Nissan Almera e-Sport คันนี้รถปี 2018 ค่ะ ราคาอยู่ที่ 339,000 บาทเท่านั้นค่ะ มากันที่ Suzuki คันสีดำคันงามค่ะ คันนี้ก็จะเป็น Suzuki Ciaz 1.25 GL รถปี 2018 นะคะ ราคาอยู่ที่เพียง 319,000 บาทเท่านั้นค่ะ
ลูกค้าท่านใดสนใจโปรโมชั่นนี้นะคะ ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 0857938869 หรือจ่ายตรง walk in มาได้ที่นี่เลยค่ะสี่แยกตะปานอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานี เรามีรถให้คุณเลือกมากกว่า 100 คัน มากกว่า 50 รุ่นแน่นอนจ้า